สิงสิงพี่น้องสิงสิงเดี๋ยวสอบอีบุ๊กพี่น้องโอ้ยสบายดีสบายดีพี่น้องวัตสุภูสุคนมื้อนี้ตื่นตะเศร้าคูณมาตัดเอาลับอีบุ๊กเนาะเอาไปตุ๋มห้เป็ด ไก่เนาะพี่น้องเนาะเอาไปสีโลกแต่สีหยางลงไปเบืองหงองหาคุตามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแที่นี่เป็นหงองหากบเศก็พวกเซาคูเพ็ดก็ม่ใหญ่ผู้เนาะทำนี่ครบมาแรกวสิมหากับม่ใหญ่ผู้เนาะบงบงวาตัดกระบุกจับกับนังเนนนังเอ็นเนาะแต่ก็ดูเพ็ดเนาะเอารถอีตอกมา จะมือต้มหมูเราคิ่น,นตวัวไอ้ต้มหอเป็ดใส่ไกล้โมมีห้ามเกลือเลยห้ามก,าากล็เพรอันเปต้มใส่ข้าวปายใส่เข่าเราคิดวเนาะถามเงินกันเยด้อลูกมาตสรสาวคนเนี้ยยายผู้เอารรแซน,นาาาตาเนี่น้องเอ้ยแล้คุณเผ็ดมากมาตัพี่น้องลงมาฮงว่าสิบว่าหลางมู ทุกเผ็ดปืดไปปืดว่าเราไปเห็นกุ๊บพี่นองเลยมาหากุ๊บเป็นคนจักน่อยหากุ๊บกับพี่นอง เขาพืกอ้กนีม่มกนี่ป,ปูหน้าะโอ้กูปูนาพี่ากปูนานี่มึงหากับเอน็นเนาะตะไปเลิกเอ็นไป

เด็พี่นอ้นอกกงนี่ไอ้กุ๊บคุดพี่่เนี่ยอีกตัวนึงพี่น้องมันเติดเขานี่มาตัดอีบุ๊บต้มให้เฟซพี่น้องลงมากนี่เพราะว่ามาเห็นกุ๊บติดเขานเนาะเไ็ดกุ๊บติดออกจากห้องนี่แหละเติดออกไหมกี่เหอะ cho nên cho tiện cái chỗ Hãy subscribe nhựa đi con Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì น um ูกี่น้องมองหน้ามันล่งนี่บึงนึกสภาพูเผ็ดชิ้นหนุ่มเห้บึงนด้เพียวแล้วบ่งน้ำกันเนี้ยทางนึกพี่น้องด้วยอาศได้ยี่บ่ kể con, ui, ui, ui. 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 con kẻ thúng vậy, con thúng sỉp biệt thúng cá con sỉp bè. Mẹ bị thi đang đơm <laughs> đâu mà gì Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ วนี่พี่น้องได้อีกตัวหนึ่งโอคือยังมีอยู่ตัวหนึ่งนะมันโตลงพี่น้องนี่ดิอ้ยมานี่ดิพี่น้องนี่ได้อีกเลยนี่โอ้ยโอ้ยเมื่อจีส่วนเป็นยัยผู้หมาก่อนห้องนี้น้องสาวกูเผ็นพักกันเลาะหากูปีกันเป่ใหญ่ผู้เนาะหันยามลกู ปลาเจ้าปลาปุ uh, wait, no ๊บต <laughs> no ิดสองตัวพี่น้องไอ้โอ้ยได้แล้วพี่น้องไฟอีกแล้วไฟอีกแล้วอยู่ในห่วงพี่น้องโอ้ย มองนี่ฮะโอ้ชิชวนมีไงพูมากมึงเนี่ยนี่มุบนี wow ่น uh ้องเดียวนี่ปืนล่องอันซองโตเนาะคุยกบเงี้ยเน้นกูเด้ายีบุกเดยันวะไอเดิบนี่นี่ นี่ว่าสิมาลลังขาแล้วว่าเห็นหูเกิียงๆิ้่โอ้ยไอ้สามตัวนี่เนาะนี่ในห้องหน่อยนี่ได้บอกหน่อยบ้องเดียวนี่โอ้ยนี่ฟีดอ้อกโอ้ยมือวัางมือวัางโอ้ยนี่เด้ เงชักกุเป็ดงุในโศกในหน่อยเนาะปืดลงโอ้มีเด็ดตัวหนึ่งอุ้ยนี่เนาะอีเด็ดพี่หนุ่มได้สี่ตัวโอ้ยเห้องเด็กเตะเดินมาตัดอีบุกแต่เสาพอกกในห้องนี่เด็กแต่อีชักกุเป็ดปืดลงในหูนี่เนาะ អូយចេះតែតាត់យកអ៊ីប៊ុកនេះជាខាគប់ទេជួយលៃយកអ៊ីប៊ុកហ่า